ว่ายังไงเดี๋ยวก็ล้างมือกินข้าวแล้ว เอ้ย สวยเหมือนเดิม เริ่มเติมไม่น่าเปื่อนแล้วเพื่อน
โน่พักเท้าขาด <laughs> พักเท้าขาดแล้ว
พี่เปิดการตั้งไหม
อ่านะครับจากทมอเตอร์ประโคนชัยนะครับ ขับขี่ระวังด้วยนะครับ คนที่ขับขี่รถไม่ระมัดระวัง มักจะเป็นเช่นนี้นะครับ นี่
เออรู้แล้วชื่อแมวรู้แล้ว สุดยอด
ยังมีหัวหน้ามาหัวมีน้ำหน้ามาหัวเราะอีก
เออเจ็บ
<laughs>
โอ้เนี่ยนี่ใส่อีกเนาะ
การ
ไม่ไหวเลยคนขับ
อืม
ประเทศไทยหลุมเยอะ
คนข้างหลังอยู่ไม่นิ่งเองนี่
ไม่เกี่ยว
การขับขี่นะครับ
เพราะไอ้ไม่เกี่ยวนี่
ดีกู้ภัยมาเห็นพอดีตอนล้ม
เออ ลมปุ๊บกู้ภัยมาถึงทันทีเลยทำไมมันรู้ดีแท้
สงสัยรู้ว่าว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น
คันนี้นะครับเกือบได้ชุดสีใหม่นะครับเกือบเกือบได้ แต่ก็ ยังพอได้อยู่ขนาดนี้ยังไม่ถึงที่จะ พอที่จะเปลี่ยน
เออ
เอาตัวคนรับหน่อย
กะกรรมมีแต่บุญบุญมาคือว่าล้มปุ๊บ ไอ้กู้กู้ภัยมาช่วยพอดี
เอาละครับน้องๆลูกๆหลานๆทุกท่านนะครับขับรถด้วยความระมัดระวังเพราะว่า อะไหล่รถมีเปลี่ยนนะครับอะไหล่คนก็หายากนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
หรืออาจจะหาไม่มีเลย
แต่ของผมมี
คนร้อยโลเนี่ยไม่มีหรอก
นะครับ
ใส่ไงวะ ใส่งี้นี่ เต็ง
พวกนี้ต่อไปก็
ไหนมันหักด้วยดิ
หลุมเยอะมากถนน
ตั้ง
สนามก็
ประหยัดหน่อยก็ได
แล้วก็บอกกูอีกเวน
้ เอาอันอันเก่าหักไหม
สุดยอดไปเลยถนนประเทศไทย
อ่ะจู
ครับ
<laughs>
ไม่ไหวเลย
เออนี่ แหมผู้เองนี่ขับรถแบบไหนนี่เอาเล่าเหตุการณ์มาหน่อยสิเป็นยังไงจูเนียร์
ตกหลุมครับ
ทำ
ตกหลุม
ทำไมถึงตก
สงสัยคนขับไม่ได้มอง
ไม่มองหลุมนะ
นั่นแหละ
มันมัวขับรถมัวทำอะไร
มันเป็นหลุมแรก แล้วก็ขี่ไปนิดหนึ่งก็เป็นหลุมสอง
อืม
ก็ ตกหลุมสองจังหวะติดเลย
ไอ้คนนั่งข้างหลังอยู่ไม่สุขมั้ง
อืม อ่ะ อ่าคนขับว่าไงครับทำไมถึงได้เป็นเช่นนั้น
ก็กำลังขับรถไปกินข้าวครับ
อืม
แล้วมันก็เป็นนี่ตรงทางแยก
อืม
แล้วก็มีหลุมหนึ่งอันก็คิดว่าหลุมอันเดียวเออก็ขับไปปั๊บแต่ก็ยังมองไม่เห็นหลุมตกปั๊บโทรศัพท์ปึ๊บอย่างเงี้ยปลิวไปเลย
โทรศัพท์วางตรงไหน
ตะกร้า
อืม แล้วโทรศัพท์ลอย
ลอยลอยปั๊บแล้วเอาเอามือรับงี้ปั๊บ
แล้วยังไง
ตกหลุมที่สอง
ปล่อยปล่อยมือเลยนะปล่อยมือสองมือเลยนะ
อันมือเดียวมือเดียว
อ๋อ
กำลังกำลังจะหยิบได้แล้วตกหลุมที่สอง
แล้วยังไง
โทรศัพท์ปลิวรถปลิว
อ๋อ ต่อไปต้องระวัง
แล้วคนปลิวไหม
คนติดกับรถ
ต่อไปโทรศัพท์
อ้าวก็โทรศัพท์ปลิวกับรถปลิวใช่ไหม
ถ้าเดินทางนะครับถ้าจะมีโทรศัพท์วางยูบ็อกไปเลยเนอะ อย่าวางตะกร้า นี่นะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับ ไหนกางเกงกางเกงตัวสวยนานขาดเลยนะ
สวยๆนะครับ หายหมดเลย
เออ
ไล่เบาเลย
ดูดูทำดูทำเห็นไหม
เจงไล่เบา
ไหนโทรศัพท์เป็นยังไงบ้างหน้าจอแตก
นิดเดียว
หมื่นกว่าบาทก็
ไปแล้ว
เปลี่ยนฟิล์มวันเดียวได้ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่เลย
เออเครื่องหน้าจอก็สี่พันกว่า
ใช่
อ่ะความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความเจ็บปวด ต้องขับรถต้องดูให้ดีไม่ต้องด่วนเข้าใจไหม
ไม่ให้ขับแล้วเลิกให้ขับแล้ว
ขับช้าก็ถึง อ่าจำไว้นู่นแม่บอกว่าให้เลิกขับรถเลย ตลอดอายุการใช้งาน
เป็นในต้นงิ้วเลย
เดี๋ยวไปซื้อรถยนต์ขับแล้ว
อ่ะ
ขับ
นี่
มันนายเลยเรา
มอเตอร์ไซค์ก็ได้
ดีไม่ดีเป็นเหตุสังเกตได้
คลิป
ซื้อเบนซ์ไปเลยไป
คลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
คันนี้อาถรรพ์ล้มขวา
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ดูนอนแล้ว
ไกลไม่รู้
ไม่ไหวแล้ว
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
โอ้ย